เมื่อนี้พ่อไหวก็สวัสดีครับครับยามมื้อเช้า หวัดดีตอนเช้า วันอังคารนะครับวันนี้ออกเดินทาง ไปจะไปรอยพระบาทนะครับรอยพระบาทที่ เลยวัดป่าดงมะกรูดไปหน่อยนึงครับ แต่ว่าไทยแน่ลาวแน่เนาะมื้อเช้านี่อากาศ ยามมื้อเช้าที่อุดรธานีนะครับมันกะ อย่างว่าหมอกลง <laughs> รู้สึกว่าขั้นหมอกลงแล้วปุ๊บมันสิฮ้อนนะครับมันว่ามันสิหนาวเด้ <laughs> เพราะอากาศมันนั่นเนาะครับเนาะอืม ไปเดี๋ยวตามพ่อไหวไปนะครับไปฮอดเดี๋ยวนี้ก็สิถึงปั๊มปตท เอิ้นว่าปั๊มปตทนาดีนะครับอ่าแต่ว่าพ่อไหวบ่ขอพ่อไหวสิเลื่อยไป เลื่อยไปแล้วก็สิไปแยก แยกเขา อ่า แยกเขาอำเภอหนองแสงนะครับทางแยกเนี่ยอำเภอหนองแสง อ่าไกลฮอดแล้วครับทางแยกอำเภอหนองแสง อ่าแยกไปทางอำเภอหนองแสงประมาณสิบกว่ากิโลนะครับอ่าสิไปแยกเขาบ้านดงมะกรูดครับ แยกเขาดงมะกรูดนะครับ หลังจากนั้นก็สิเลยไปอีกจากดงมะกรูดไปประมาณสักกิโลกว่าๆกับสองกิโล อ่าเฮาก็สิฮอด อ่า ร้อยพระบาทครับซึ่งพอไว้เคยไปแล้วมีคนไปขอไปหยังเพิ่นก็จุดธูปจุดหยังเรียบร้อยแล้วครับถ้าเฮาแต่ว่างวดนี้สิมีผู้จุดธูปให้บ่เฮากันบ่มีพอไว้ก็สิจุดธูปบ่เด้อครับเด้อ อ่าเพราะว่าไปร้อยพระบาทนี่เฮาต้องอาศัยเลขธูปครับ ตาม ที่ พอไว้เคยไปเนาะครับเพิ่นจุดธูปไว้นี่พอไว้สิเอาเลยเด้อครับเพราะว่ามันอ่าสำว่าเพิ่นให้ไปแล้วนะมีคนไปขอถาเฮาไว้แล้วนะเฮาก็เอาเอาตัวนั้นเลยเนาะครับเนาะ อ่าเอาชมบรรยากาศการเดินทางของพ่อไหวครับ ระยะทางนี่คือเป็นทางเล่นสวนนะครับเนาะ ทางเล่นสวนกะ อ่าไล่ทางงามครับไล่ทางงามอยู่ครับ หมู่บ้านก็มีหมู่บ้านไปเรื่อยๆนะครับเนาะอืม มีบรรยากาศชมไปเรื่อยๆครับเพราะว่า มัน เป็นนาชมครับอากาศร่มรื่นถึงรถสิหลายในยักน้อยแต่ว่า ในบ้านเฮาธรรมดาในเมืองไทย <laughs> มันก็ มีรถหลายนะครับเนาะเมืองไทยเฮาเอา เอาตามพ่อไว้ไปเรื่อยครับ อ่ะ ก็ เบิ่งไปเรื่อยเนาะครับเนาะบรรยากาศนำทางอากาศยามมื้อเช้าก็ร่มรื่นเย็นดีครับ อ่าเป็นเป็นฮ่มเป็นฮ่มครับฮ่มต้นไม้หลายลอกข้างทางนี่ครับต้นไม้หลายอ่ามีต้นไม้หลายก็ พ่อ อ่าเฮาก็ อ่า ชมบรรยากาศไปเรื่อยครับ เพราะว่าข้างทางเขานี่โอ้ต้นไม้หลายครับงามครับ แต่แถวนี้ ถ้าเป็นพอไหวมาปลูกบ้านอยู่นี่มีเงินมีทองมาซื้อ ที่ดิน ปลูกบ้านอยู่พอไหวก็สิอนุรักษ์ต้นไม้ไว้เด้อครับเด้อเพราะว่าพอไหวมักต้นไม้ อ่า ว่าต้นไม้ให้ความร่มเย็นกับพวกเขา มันก็เลยมัก นะครับ มี ต้นไม้หลายหลากหลายครับ เออเดี๋ยวพอไหวไปฮอดรู้สึกว่าสิมีสวนดอกไม้อยู่สวนหนึ่งครับ เดี๋ยวสิ สวนดอกไม้อยู่สวนหนึ่งก็ได้สิไป แวะเบิ่งจะข้าวแล้วก็ค่อยจะผ่านไปคือไปนี่ก็เป็นการเที่ยวไปเรื่อยนะครับเนาะ การเที่ยวไปเรื่อยเบิ่งบรรยากาศข้างทางไปเรื่อยครับ เที่ยวไปเบิ่งบรรยากาศไป เฮากับบ่ให้ขาด เอาว่า ใจเย็นครับไปใจเย็นๆ <laughs> บ่ได้ใจร้อนเอา โอ้ต่อไม้ไง ต้นไทรไงเขาจะตัด ออก ก็เลยเหลือแต่ต่อครับ ถ้าเป็น ขายที่สองไร่เว้ย เป็นแต่อยากได้แต่เราขายจากบาทวะ <laughs> ขายจากบาท ครับอันนี้ก็เป็นสวนดอกไม้ข้างทางนะครับเด้อ เออสวนดอกไม้ข้างทางนี่ก็เพิ่นสงสัยที่เป็นปลูกขายแล้วครับดอกไม้พวกนี้ครับเนาะปลูกส่งตลาด อ่าไปการการอ่า เป็นการเอาไปส่งตลาดแล้วก็ขายไป เข้าบูชานะครับอืม เพิ่นกำลังตัดกำลังนั่นอยู่ก่อนนะครับอืม สวนดอกไม้ข้างทางระหว่างทางที่สิไป เอ่อ รอยพระบาทครับก่อนที่ทางถึงทางแยกบ้านดงมะกรูดนะครับนะอ่าพอไว้กะทิจับเป็นช็อปเป็นช็อปไปเรื่อยครับไปตามพ่อไว้ปีครับ นี่ก็เป็นป้ายวัดป่าดงมะกรูดนะครับนะ อ่าทางแยกครับทางแยก ทางแยกก่อนเขา อ่า ทางแยกเขาดงบ้านดงมะกรูดครับอ่าก่อนที่เขาไปวัดป่าก่อนที่ไปห้อยพระพุทธบาทนะครับสังเกตเบิ่งร้านขายกาแฟ อ่าหลานตากาแฟนะครับทางแยกไปนะครับทางแยกอ่า ครับทางแยกเข้าไปนะครับนะ ทางแยกเข้าไปดงมะกรูดนะครับนะ ตามไปปีครับ ระยะสองข้างทางที่ เอ่อเข้าไปบ้านดงมะกรูดนี่ครับก็ที่เป็น สวนผักนะครับเด้อเพราะว่าชาวบ้านดงมะกรูดนี่สิปลูกผักขายหลายส่วนหลายครับ ปลูกผักอ่ามีสลัดมีต้นหอมนะครับเนาะมีอ่าผัก ต่างๆครับหลายผักชีผักยังไปใช่ละครับหลายครับเพราะว่าแถวนี้เขาทำสวนสวนสวนผักครับทำการเกษตรเป็นสวนผักอ่ะเดี๋ยวพ่อจะพาไปตามพ่อไปเรื่อยครับ อ่าก่อนสีฮอดบ้านดงบักกูดนี่ครับมันเป็นบ้านดงทรายทองก่อนนะครับ เข้ามาบ้านดงทรายทองก่อน อ่า ฮอดดงทรายทองแล้วก็ อ่าค่อยจะเป็นบ้านดงมะกรูดครับแต่ว่าเขามาคือบ้านดงมะกรูดรถบ่แมนครับมันก็เลยลงเลยเลยบ้านดงทรายทองไปก็อยู่ติดติดกันแล้วครับหมู่บ้านพวกสองหมู่บ้านนี่อยู่ติดกันนะครับ ติดกัน เลาะข้างทางนะครับเนาะชมบรรยากาศ เอ่อ นี่สวนดอกไม้สวนยางไปเรื่อยครับ หมู่บ้านข้างทางครับ บ้านนี่ใหญ่เด้อครับบ้านใหญ่เด้เพิ่นมี เพิ่นมี ฮอดเต้นรถเพิ่นเด้อครับหมู่บ้านเนี่ยใหญ่กับหมู่บ้านนี่ก็ได้ธรรมธรรมดาเด้มันธรรมดา เพิ่นปลูกผักรวยครับแถวนี้ปลูกผักรวย พอไหวก็เคยมาขึ้นหอมไปโคราชครับ อ่าตอนนั้นตอนนั้นแล่นรถคอกครับแล่นรถคอกอยู่กะได้มา อ่าใส่หอมไปลงโคราชแน่นะครับไปลงโคราชแน่แล้วก็ อ่าไปหลายที่ครับหลายที่ หลายที่หลายทางมันเพิ่นส่งไปหลายหม่องเนาะบางคนก็พ่อค้ามารับซื้อแล้วก็ส่งไปทุกที่ครับนะ ไป อันนี้วัดป่าดงมะกรูดนะครับเด้อ อ่าแต่ว่าเฮาบ่เข้าไปเพราะว่ารอยพระบาทสิบ่ได้อยู่ในวัดครับมันสิอยู่นอกครับ วัดป่าดงมะกรูดเห็นบ่ครับเอ่อ เฮาสิบ่เข้าไปครับเฮาสิไปรอยพระบาทเด้อครับไปตามไปครับ อันนี้ก็เป็นทางไป อ่าวัดป่าทรงธรรมครับเฮาสิเดินทางไปทางวัดป่าทรงธรรมเนาะครับเนาะ ครับที่มองเห็นไกลๆญี่ปุ่นก็เป็นวัดป่าทรงธรรมนะครับเด้อ อ่าเป็นวัดป่าทรงธรรมและบัดนี้เฮาก็สิบ่ไปทางวัดป่าทรงธรรมเฮาก็สิเข้ามาทางนี้นะครับอ่ามองเห็นเป็นศาลา อ่าอยู่หั่นครับ โอ้มันย้อนแสงมันเหลียวบ่เห็นครับแต่มัน อันใดเป็นใด เหลียวบ่เห็น นะครับ เอาเสียนศาลาอยู่เด้อครับเด้อ อ่าศาลานั่นเป็นศาลารอยพระพุทธบาทครับเฮาสิไปหั่นล่ะครับนะครับไปพอไว้สิพาไปครับบัดนี้อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ติดตามคลิปต่อพอไหวเด้อครับเด้อคลิปต่อไปเด้อครับไป